สวัสดีครับ วันนี้ Garmin Khonkaen จะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ Garmin นะครับ ก็คือรุ่น Garmin ENDURO ครับผม รูปทรงคล้ายๆกับ Fenix นะครับ ลายคล้ายๆกับ Garmin Fenix หก จะเป็นสีเงิน แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นรอยยากกว่าครับ แล้วก็เรือนจะมีขนาดใหญ่พอๆกับขนาด Fenix หก เอ็กซ์ นะครับผม สายที่ให้มาก็จะเป็นสายผ้านะครับ สามารถปรับได้สองทาง ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้สามารถซื้อสายขนาดที่เท่ากับ Garmin Fenix หก เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วมาเปลี่ยนเป็น Quick Fit นะครับผม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะดูเป็นทางการมากขึ้นนะครับผม ถ้าใส่คู่กับสายสีดำ กระจกรุ่นนี้จะเป็นกระจกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม สามารถพยุงแบตด้วยแสงอาทิตย์ได้นะครับ ด้านหลังก็เป็น heart rate เหมือนเดิมนะครับ ก็มีสายชาร์จก็เป็นแบบเดิม พูดถึงฟังก์ชันที่น่าสนใจของ Garmin ENDURO นะครับ ตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่วิ่ง trail run หรือวิ่งระยะยาวนานๆนะครับผม เนื่องด้วยแบตเตอรี่ที่คงทน และฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ วี โอ ทู Max ของ Trail Run โดยเฉพาะ เนื่องจาก วี โอ ทู Max ในสมัยก่อนจะเอาความเร็วและอัตราการเต้นหัวใจมาคำนวณนะครับ ทำให้คนที่วิ่งด้วยความเร็วน้อย แต่วิ่งระยะทางที่ไกลอย่าง trail run เนี่ย วี โอ ทู Max จะมีค่าน้อย ซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ บางทีเราอาจจะฟิตขึ้นก็ได้ แต่ว่าวิธีวิ่งคนละแบบ ใน Enduro เนี่ยจะเอาตัวแปรความชันเข้ามาคำนวณด้วยทำให้มี วี โอ ทู Max ที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้เน้นมากๆเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมโหมด Smart Watch จะอยู่ได้ ห้าสิบ วันนะครับผมสูงสุดเนี่ยครับเราเพิ่งชาร์จเต็มมาโหมดโซล่านะครับผมหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งไปด้วยเนี่ยได้ถึง หกสิบห้า วัน ซึ่งค่อนข้างนานนะครับสำหรับนาฬิกา ถ้าเป็นโหมด จี พี เอส นะครับรุ่นนี้จะอยู่ได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็น จี พี เอส แล้วใช้โซล่าไปด้วยเนี่ย แปดสิบ ชั่วโมงนะครับผมถ้าเป็นโหมดประหยัดพลังงานสูงสุด สองร้อย ชั่วโมงนะครับมาพูดถึงข้อเสียของ Garmin ENDURO มากนะครับก็ข้อเสียที่ชัดเจนเลยก็คือฟังก์ชันที่ถูกตัดออกไปนะครับผมก็คือฟังเพลงไม่ได้ เขาจะตัดฟังก์ชันเพลงออกไปเพื่อให้แบตเตอรี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมและโหมดนำทางหรือ map นะครับผมตัวนี้จะไม่มี map ในตัวจะเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมถือว่าราคาน่าสนใจมากนะครับถ้าเทียบกับฟังก์ชันที่จัดเต็มขนาดนี้ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ inbox เพจ Garmin Khonkaen หรือว่า ไลน์ Official ของเราได้เลยนะครับ แอท ไซน์ IT Corner สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม